มะนาวดอกตึม ผลดก โตไว เก็บกินได้ตลอดทั้งปี วิธีง่ายๆครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผล ลูกดก ลูกใหญ่ โตไวแข็งแรง ดอกไม่ร่วง ผลไม่ร่วง ทำยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ
ครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยน้ำครับ ปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปี ด้วยวิธีง่าย ๆ ครับ ของใช้ในครัวเรือนของเรานี่นะครับ สามารถนำมา บำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นกิ่งแทบหักก่อนที่จะไปรับชมนะครับ คลิปวิดีโอของพ่อเพลินพ่อเพลินขอคนละหนึ่ง subscribe สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปเลยครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีด้วยกันเลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนำมาบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล อย่างแรกก็จะมีน้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวได้มาจากไหนครับ ได้มาจากที่เราซาวข้าวหุงข้าวทุกวัน เราไม่ต้องนำไปทิ้งนะครับ สามารถนำมาบำรุงมะนาวหรือว่าพืชผักสวนครัวของเราให้เจริญเติบโตได้ อย่างที่สองเครื่องดื่มชูกำลัง ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินมากมายครับผม วิตามินตัวนี้นะครับ ช่วยให้กระตุ้นหรือว่าช่วยบำรุงให้มะนาวของเรา ออกดอกออกผลนั่นเองครับ อย่างที่สามนี่เลยครับโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นก็คือผงชูรส เร่งดอกเร่งผลนั่นเองครับ อย่างที่สามที่เราขาดไม่ได้จะเป็นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนไข่ เราสามารถนำมากระตุ้นหรือว่าบำรุงให้มะนาวของเราติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดีนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราใส่ไปเลยครับนี่เลยครับ ฮอร์โมน ช้อนเดียวก็พอนะครับ ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อน เสร็จแล้ว เครื่องดื่มชูกำลัง หนึ่งฝา เราใช้ไม่เยอะแล้วก็ใส่แค่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คนครับผมคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเรา ให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบต้นที่พ่อเพลิน ทำไว้นี่เลยครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ หนึ่งจุดห้า ลิตร เทปุ๋ยน้ำของเราลงไปในน้ำเปล่าผสมอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้สองลิตรพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาว ได้เลยนะครับ ผู้ชมครับเมื่อเราได้ปุ๋ยน้ำของเรามาแล้วให้เราฉีดพ่นเลยครับ ตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวแบบนี้ได้เลยนะครับผม ฉีดพ่นอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง รับรองมะนาวติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแน่นอนเลยครับ นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ สั่นกระดิ่ง ไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพวกเพื่อนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม